นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ก็ ตัวพวกเรา ได้ทำงานอย่างมีความสุขแล้ว แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับจากเจ้าของค่ายว่ามันสนุกมากครับ แล้ววันนี้จะไปชมพร้อมกันครับ หวังว่าคนจะชอบกันนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากบอกต่อด้วยแล้วกันนะครับ POSTMAN ไปรษณีย์ 4 โลกครับ
ค่ะ
ความสนุกของเรื่องมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไง
มันจะไม่เหมือนกันเลยครับผม และมันจะทะเยอทะยานมากๆครับ เนื่องจากว่าแต่ละยุคเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่ว่ามันมาร้อยเรียงต่อกันเป็นภาพยนตร์เรื่องเดียวกันครับ ซึ่งมันไม่ได้เล่าทีละเรื่องนะครับ มันเล่าพร้อมๆกันหมดเลย แล้วก็ผมรู้สึกว่าจากที่สัมภาษณ์เนี่ยความลับมันเยอะมาก ของเราแทบไม่ได้บอกอะไรเลย ของคนอื่นก็หวังว่าจะเยอะเหมือนกันใช่ไหมครับ ความลับของแต่ละเรื่องอะมันเยอะมากๆ
มีค่ะ
เอาทางนู้นเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างของพลอยกับ
ของพลอยชมพูกับพี่เกดก็จะเป็นในส่วนของอนาคตค่ะก็ ของพี่เกดก็จะรับบทเป็นเดย์ ต้องต่อนักบทนิดนึงก็จะต้องส่งของอะไรบางอย่างซึ่งในยุคของเราก็จะเป็นตัวของชมพูเองหญิงสาวปริศนาก็ต้องส่งไปในที่ที่หนึ่งที่ มันบอกไม่ได้จริงๆ
นี่จะหมดแล้วนะหลุดจะหมดแล้วนะ
โอ้ย
อันนี้จบเรื่องแล้วนะคะ
ผมว่ายังอีกเยอะครับ น่าจะยังอีกเยอะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ อ๋อ เรื่องของทางเราไหมคะ
เดี๋ยวรอเขาถามก่อนก็ได้ครับ
อ่ะเราเนี่ยอะไรมา
ผมรับบทเป็นโดครับผมโดก็จะมีภารกิจต้องส่งจดหมาย แต่ในช่วงเศรษฐกิจที่กำลังคับขันในบ้านเมืองเรานะครับ เป็นยุคฟองสบู่แตกครับผม แล้วก็ไปแอบชอบสาวคนหนึ่งครับ เป็นสาว สวยงาม
โอ้
หน้าที่การงานดีนะครับ ชื่อว่าหมอเมย์ครับรับบทโดยมุกวรณิตครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้เล่นเป็นหมอนะคะ แล้วก็เป็นหมอเพิ่งจบใหม่ แล้วก็อยู่ในบ้านพักคนชราค่ะ ซึ่งก็เหมือนแบบดูแล คุณปู่คุณย่าที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พี่เป้ก็เป็นบุรุษไปรษณีย์เนาะที่มาส่งจดหมายเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราจะได้เจอกันเป็นประจำค่ะ ก็เป็นเรื่องราวความน่ารักเป็นแบบง่ายๆเนาะ ค่อนข้างแบบว่าเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องรอดูคู่นี้ด้วยดีกว่า คู่นี้ก็สนุกมาก
ทางนี้แล้วยาดา เราเป็นเวอร์ชันยังไง
ของเราเป็นยุคบางระจันเนอะ
ใช่ครับ เป็นยุคเหมือนสงครามกรุงศรีอยุธยา
ใช่
ที่ว่าเหมือนว่าเราก็เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่ข้าศึกกำลังบุกตี แต่ว่าหมู่บ้านเราไม่ไหว เราก็เลยต้องที่ เพื่อช่วยหมู่บ้านนะครับเราต้องไปส่งสารเพื่อขอความช่วยเหลือจากกองทัพ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นแนวแบบมีทั้งดราม่า มีทั้งโรแมนติก แล้วยังมี comedy อีก
แอคชั่นด้วยนิดหน่อย
แอคชั่นด้วยใช่
ครับ
ก็รอติดตามกันนะคะ ก็ POSTMAN ไปรษณีย์ 4 โลกนะคะ ก็กำลังจะเข้าฉายแล้วในโรงภาพยนตร์นะคะ
หนึ่งพี่ใหญ่นี่ยังไง
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเชิญตรงนี้
พี่เบิร์ดแถวนี้
พิเศษไหม
ก็จริงๆ มันเป็นยุคที่เราจินตนาการกันค่อนข้างจะยากหน่อยเพราะว่าเราเกิดไม่ทันสักคนหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ยุคเนี่ยที่ผมเรียกเป็นดึกเป็นยุคสมัยยุคหินที่ชีวิตของคนมันความต้องการมัน ง่ายมากก็คือสิ่งที่มันอยู่รอบตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูกันว่าไอ้ตัวละครตัวนี้มันจะเอาอะไรแล้วว่ามันทำอะไรนะครับมันถึงจะแบบต้องใช้ร่างกายของมันทั้งหมดในการสู้เพื่อครอบครัวนะครับ
ครับ
อ่ะ พี่เป้เดี๋ยวจะใครดีเป็นจะช่วยเป็นตัวแทนหน่อย ฝากคุณหมดเลย
พี่เกตพี่เกต
พี่เกตก็ได้พี่เกตครับพี่
เกตประสบการณ์เยอะแล้ว
ประสบการณ์เยอะแล้วครับพี่โอ้โหตายแล้วก็ฝาก POSTMAN ไปรษณีย์ 4 โลกด้วยนะครับ ก็ความสนุกความ rom-com ทั้งหมดนะครับ มีเรียกว่าครบรสเลยดีกว่านะครับ ทั้งแบบ comedy โรแมนติก ดราม่านะครับ ที่สำคัญมีแอคชั่นด้วยนะครับ ในทุก part ก็จะมีความสำคัญและก็มีความหมายอยู่ในทุกยุคทุกสมัยเลยยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามด้วยนะครับ วันที่ 31 สิงหาคมนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ผมเหงื่อแตกไปหมดเลยครับพี่